ทำไมบ่นอ่ะนั่งไม่เอา นั่งลง ฮะ ทำไมครับ จะเอาอะไรคะ นั่งลงรอก่อน นั่งลงก็รู้แล้วนั่งแล้วจะบ่นอะไรเรามานี่สิงอนอะไรเรา มานี่สิเอาแต่ใจมานี่มานี่ให้รอให้รอ รอก่อน อะไร หรือเขานั่งกันเงียบๆเนี่ยใช่ไหมครับจิโก จิกจิก เนี่ยน้องๆก็นั่งรอกันเนี่ยก่อนไรก็นั่งรอ อยู่เว้นยกเว้นเองอ่ะ โจ เออไม่ต้องบ่นรอก่อน รอได้ไหม รู้อยากกินหนมอ่ะ รอก่อนลูก รอ บ่นจังอ่ะ นั่ง นั่งเฉยๆโดยไม่ต้องบ่นได้ไหม ไม่ต้องร้อง โจมันขี้งอนมันมันแบบมันขี้ฟ้องมันงอแงมันง้องแงง ทำไม บ่นทั้งวัน งองแงงทั้งวัน ถ้ามันบ้องแบ๊วแล้วจริงแล้วงองแงง ไม่ต้องบ่นเลย อืม ทั้งวันอะ วือวือ ไม่ว่าไม่ได้เลยนั่งลงเดี๋ยวนี้ รอรอเลยรอเลย ร้องให้ขาดใจกันไปเลย เงียบได้แล้วใช่ไหมเงียบได้ถึงจะให้ ให้กินหนมอ่ะ เงียบ เงียบ <laughs> เงียบ เออเออเออ รอลูกรอแล้วลิ้นทำไมไม่เก็บเนี่ย เงี้ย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  ดูหน้าดูหน้า โจขี้บ่น โอเคเก่งแล้วเงียบแล้ว เก่งมาก กินนมเนาะ โอ้ย เงียบได้แป๊บเดียวอ่ะมันอะ โอเคนั่งลง เออ เออ นี่คนนี้ก็นั่งกันเงียบๆเนี่ยเห็นไหม เห็นดูที่โกดิ น่ารักเรียบร้อยมาอีกแล้วตามมาอีกแล้ว เออตามมาบ่น เออโอเคครับลาไปด้วยจากภาพ จิโกเอ้ยอะไรวะฮัลโหล เยอะจัด น่าแต่ลูก